เอาละค่ะ เดี๋ยวแนะนำตัวก่อนละกันนะคะกุ๊กไก่พรนพรัตน์หานสตินนะคะ แล้วก็ยินดีที่ได้มาเจอกับแขก VIP ทุกท่านเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยคุณกวางได้บอกไปแล้วว่าเราจะจำลองนะคะเป็น The Style by Toyota นะคะที่สยามสแควร์หลายๆท่านนี่น่าจะได้เคยไปผ่านกันบ้างเนาะที่สยามสแควร์แล้วก็ได้เห็นนะคะ ซึ่งข้างในเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งเขาบอกว่าต้องเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เราจะสามารถเข้าไปพักผ่อนหย่อนใจกันได้แบบสบายใจมากๆเลยเองนะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญทั้งสามท่านนั่งพร้อมๆกันเลยนะคะ
โอเค ขออนุญาตนะคะ
จังหวะนี้แนะนำว่าควรจะรัวกล้องค่ะนะคะ จะดีมากๆเลย วันนี้เราทราบกันดีนะคะ ว่าเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของการดูฤกษ์การดูดวงชะตาหลายๆคนค่ะ สีรถเป็นสิ่งสำคัญ เป็นสิ่งที่หลายๆคนกังวล แล้วก็อยากจะรู้ด้วยว่าเอ๊ะสีไหนเหมาะกับเราหรือไม่เหมาะกับเรา แต่ว่าวันนี้นะคะสำหรับคุณพี่นาเดียของเราพี่นาเดียค่ะที่ทราบมาพี่นาเดียเนี่ยขับแคมรี่
ค่ะ ใช
สี่ดำ
โตโยต้าแคมรี่ค่ะ สีดำ
ปราดเปรียวมากๆ
ใช่ค่ะ ชอบ จะบอกว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากเลยซื้อรถแคมรี่
แสดงว่าขับคันนี้แล้วงานเข้าใช่ไหมคะ
ก็เข้านะ ตั้งแต่ซื้อมาก็มีงานแบบเรื่อยๆไม่รู้ว่าเกี่ยวกันหรือเปล่านะคะ
มากมาย
แต่อาจจะเป็นด้วยแบบสีด้วยอะไรด้วยแอบไปค้นมาว่าเดียเป็นคนเกิดวันอาทิตย์ไงคะ
ค่ะ
บอกว่าสีดำเนี่ยมันจะช่วยเสริมอะไรสักอย่างใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับสีดำช่วยเสริมเกี่ยวกับเรื่อง สภาวะรากฐานฐานะนะครับ
ค่ะ
เออเงินนะคะง่ายๆ
สำหรับการดูฤกษ์การออกเนี่ยอาจารย์จะใช้ในส่วนของวันเดือนปีเกิดใช่ไหมคะแล้วก็ช่วงเวลาการเกิด
ใช่ครับใช่
ซึ่งมันมีผลกับในส่วนของการออกรถยังไงกับพี่นาเดียบ้างคะ
ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาของเราที่ว่าด้วยปีวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดเนี่ยจะเป็นผลขับเคลื่อนของชะตาทั้งชีวิต ซึ่งจะบ่งบอกถึงจุดพร่องและจุดดีทั้งจะบ่งบอกถึงโอกาสการเกิดอุบัติเหตุและโอกาสการสร้างทรัพย์สิน แต่ถ้าเราสามารถวางฤกษ์ในจุดที่ถูกต้องเพื่อไปกระตุ้นจุดสร้างฐานะจุดการเงินและจุดคุ้มครองในการขับขี่อย่างปลอดภัยใช่ครับว่า สภาพของยานพาหนะดีอยู่แล้วการขับขี่ดีอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องดีขึ้นคือว่าการป้องกันในการเกิดอุบัติเหตุที่คุ้มครองจากดวงดาวครับ
อ่าโอเคเรารู้เรื่องเลิกแล้วคราวนี้เดี๋ยวทางต้อมขอรับหน้าที่บอกว่าวันไหนคุณนาเดียคุณนาเดียควรขับรถสีอะไรใน
ค่ะ
โอเค
ดวงใจบ้างเราคือดวงด้านไหนบ้างอย่างคุณนาเดียนะคะสีแดงเนี่ยเสนออำนาจบารมี
ค่ะ
ถ้าเกิด
ชอบ
ต้องการเป็นสาวมี power high energy เนี่ยต้องขับสีแดง
เพราะวันอาทิตย์สีแดง
ใช่เพราะว่าจะทำให้เป็นสาวฮอต
ค่ะ
ค่ะ
หัวกระไดบ้านไม่แห้งนะคะความเขาเรียกว่าจะเป็นผู้หญิงมี sex appeal นะคะถ้าสีดำก็รู้ๆกันอยู่แล้วว่าเป็นเรื่องของเงินทองถ้าสาวคนไหนเกิดวันอาทิตย์แล้วคืออยากมีเงินเก็บเยอะๆก็ให้ขับสีดำนะคะต่อไปก็คือถ้าเกิดจะต้องไปคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องความน่าเชื่อถือเนี่ยก็เป็นสีม่วงต้องดูว่ารถนาเดียที่คุณจะที่จะถอยใหม่เนี่ยเอาไปใช้เพื่อประโยชน์อะไร
ค่ะ
ทำงานค่ะส่วนใหญ่เดียวว่าทำงาน
งั้นก็คงต้องเป็นสีดำ
เนาะ
ใช่ค่ะและอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดเป็นแนวว่าเมตตามหานิยมหรือเป็นแบบว่าจะต้องไปเจรจาเหมือนเป็นทูตอะไรเงี้ยแนะนำว่าเป็นสีทองหรือสีบรอนซ์
ค่ะ อันนั้นเอามาเสริมการแต่งตัวละกัน
ใช่ส่วนว่าคุณนาเดียเปิดร้าน
ค่ะ
ค่ะ
เสื้อผ้านะคะก็คืออาจจะมีรถสีทองหรือสีเงินเหมือนเป็นรถของประจำร้าน
ใช่ค่ะ